ค่ะพี่น้องคะล่าสุดค่ะยายา
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงของเฮาค่ะพี่น้องคะได้ออกมาโพสต์บน Facebook ส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์บอกว่าไม่ต้องยืนให้สูงไม่ต้องยืนให้เด่นขอแค่ยืนให้เป็นแล้วก็ไม่ล้มก็พอยายา
นี่
นี่เห็นบ่
โพสต์แบบนี้ อ่ะ น้องอุ๋งอิ๋งโพสต์ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งได้โพสต์นี้ก็คือใครเห็นก็ต้อง ก็ต้อง ก็ต้องบอกว่าน้องน่ะเป็นพลังงานบวกจริง ๆ
แม่นค่ะ
น้องโพสต์ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าเนาะ เห็นตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าแล้วเลยรู้สึกว่าโพสต์โพสต์นี้เป็นโพสต์ที่ให้พลังงานบวกแก่คนที่ได้พบเห็น แก่คนรอบข้าง
ค่ะ
แก่คนที่ได้เห็นจริงๆ
ค่ะ
น้องโพสต์แบบนี้สื่อถึงอะไรคุณแม่ขา หมายถึงความว่า
อ่าสำหรับมุมมองของแม่เนาะ
ค่ะ
แม่เห็นโพสต์แล้วแม่คิดเองนี่
ค่ะ
หมายถึงการวางตัวยายาอ่าคนเฮานะถ้าเฮาถูกอบรมสั่งสอนมาแบบใดคือเป็นคนมองโลกสวยแล้วก็เป็นพลังบวกให้สำหรับอีกหลายๆคนยายา
ค่ะ ค่ะ อือฮึค่ะ
อ่ายายเอ่อหมายถึงว่าน้องอุ๋งอิ๋งของเฮาเป็นคนที่อ่ามีมุมมองที่ดี
ค่ะ
อ่าแล้วก็เป็นคนมองโลกสวยอ่ะอ้าว
ค่ะ
บ่รู้สิว่าจั่งใดล่ะ
นั่นก็หมายถึงว่า
อืม
น้องน่ะ พอน้องวางตัวดีแม่นเนาะคุณแม่ อ่าเมื่อกี้คุณแม่ว่าวางตัวเนาะ
เออเป็นวางตัวดี
วางตัวดีเป็นศิลปินนี่
ค่ะ
คือน้องบอกว่าไม่ต้องยืนให้สูง ไม่ต้องยืนให้เด่น ก็คือเราวางเนื้อวางตัวให้ วางเนื้อวางตัวเราให้พอดีพองาม
ค่ะ
อืม เรา ถึงเราสิมีชื่อเสียงแล้วเหมือนอย่างน้องอุ๋งอิ๋งนี่
ค่ะ
น้องก็ไม่เคยบอกว่าตัวเองดังสักทีพ้อกันยามใดหนูบ่เคยคิดเลยเดะจ้าว่าเจ้าของดัง
นี่ล่ะค่ะ อาแม่น
หนูก็คือคนเก่า อุ๋งอิ๋งคนเดิม น้องพูดแบบนี้ตลอด
ค่ะ
น้องไม่เคยลืมว่าน้องมาจากไหน
ค่ะ
น้องเติบโตมายังไง
ค่ะ
น้องเป็น น้องไม่เคยลืมเลย
ค่ะ
น้องวางตัวน้องได้ดิบดีเสมอ
ค่ะวางตัวเสมอต้นเสมอปลายอา
เสมอปลายค่ะแม่น นั่นล่ะ
มาอยู่แบบใดตั้งแต่มื้อแรกเท่าจนทุกมื้อนี้อุ๋งอิ๋งรัตนภรณ์ก็ยังคือเก่าพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะทำตัวคือเก่า
บ่ แม่น บ่คือเก่าแค่ความสวยและความสามารถที่เพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง
อือ เออ
แล้วก็ความรวยของน้องที่เพิ่มขึ้นแค่นั้นเอง
ค่ะ
เว้าถึงความรวย น้องเริ่มมีเงินมีทองแม่นบ่พี่น้องคะ สร้างบ้านก็สิแล้วแล้ว
ค่ะ
ซื้อบ้านซื้อหยัง แต่น้องก็ไม่เคยลืมที่จะช่วยเหลือคนที่ เขาเอิ้นว่าคนที่ยากไร้ หรือคนที่ด้อยกว่า หรือคนยากคนจน
ค่ะ ค่ะ
เพราะน้องเข้าใจความรู้สึกนั้นดี น้องเคยผ่านจุดจุดนั้นมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
น้อง พอน้องมีโอกาสน้องก็จะช่วยเหลือ เราเห็นได้หลาย ๆ ครั้งเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นค่ะ
อืม
ซึ่งมันออกจากใจเดะยายาการที่ทำความดีหรือว่าการอ่ามีใจมีใจอ่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นเนี่ยมันออกจากข้างในเด้อค่ะพี่น้องคะนี่ล่ะค่ะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่อ่ามีใจโอบอ้อมอารีแล้วก็มีเมตตากับ
แม่น แม่นค่ะ อืม ค่ะ
หลายๆคน
แม่น
อืม
ต่อคนที่ด้อยโอกาสกว่า เพราะน้องเคยด้อยโอกาสแล้ว
ค่ะ
แล้วน้องได้รับโอกาสจากบอสโจนั่นเอง
ค่ะ
จนน้องได้มีทุกวันนี้ น้องก็อยากจะเป็นผู้ให้บ้าง
ค่ะ
หลังจากที่น้องเคยเป็นผู้รับมาแล้ว
ค่ะ
น้องก็อยากเป็นผู้ให้บ้าง ให้โอกาสคนอื่นเขาบ้าง คนที่ด้อย โอ ด้อยโอกาสกว่าเราจั่งซี้ น้องก็พยายามทำแบบนั้น
ค่ะ
นี่แหละเพชรแท้
ค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
เพชรแท้ของสาวน้อยอีหลี
อืมนี่ล่ะพูดถึงอ่าน้องมีมื้อนี้ได้ก็ถือว่ามันก็ต้องมาจาก
อืม
ครอบครัวนำเดะยายา
แม่นค่ะ
ถูกฝึกฝนอบรมมาอย่างดี บ่ว่าสิเป็นไปทางแม่น้อย ทางคุณพ่อ แล้วก็ทางบิ๊กบอส
ค่ะ
ทางพ่อโจเพิ่นนี่
ค่ะ
อ่า คือ อ่า อบรมน้องมาอย่างดี การวางตัว การเข้าหา
อือฮึ
การ อ่า มีใจเมตตาคนนี่ อืม
แม่น การอยู่ร่วมกับคนในสังคมกับคนหมู่มาก สิบอสโจ
ค่ะ
บอสโจได้สอนลูกได้ดีแรง สอนน้องอุ๋งอิ๋งได้ดีแรง
แม่น
เพราะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย จากแรก ๆ แม่นบ่น้องถูก drama เรื่องนั้นเรื่องนี้
ค่ะ
น้องร้อง ร้องห่มร้องไห้จั่งซี้ ทุกวันนี้ไม่เคยเห็นน้องเป็นแบบนั้นอีกเลย
อา
บอสโจได้สร้างเกราะ สร้างทุกอย่าง protect น้อง ป้องกันน้องไว้อย่างดี คือให้น้องรองรับสถานการณ์ต่าง ๆ ได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
จนน้องได้มายืนตรงจุด ๆ นี้เป็นแบบโพสต์ออกมามีแต่โพสต์พลังบวก ให้คนได้เห็นความเข้มแข็งอย่างเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
อืม นี่ล่ะแม่ เป็นสิ่งที่ดีเนาะ บอสโจกับลูกสาวนี่
แม่น พูดถึงว่าก่อนสิมีมื้อนี้ อุ๋งอิ๋งบ่แม่นว่าสิบ่เจอ drama เดะค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เจอ drama มามากมายหลายสิ่งอย่าง แต่ว่าก็มีพ่อโจเนาะ ผู้เพิ่น
ค่ะ
อ่า เป็นเกราะ เกราะกำบังให้ลูกค่ะ
แม่น
ให้น้องอุ๋งอิ๋งของเราค่ะ สู้มาเท่าทุกมื้อนี้ จนว่าซุมื้อนี้อุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์แทบสิบ่มีข่าวที่ในแง่ลบเลย
บ่มีแล้ว
บ่มีเลย
บ่มีเลย
อาถือว่า
แทบสิบ่มีเลย บ่มีที่ติเลยด้วยซ้ำ
สุดยอดอีหลีค่ะ
ไปเบิ่งหน้าเวที เปิดวงญาญ่าก็ไป
ค่ะ
เปิดวงก็ไปแล้วก็รู้สึกว่า โอ้โฮ บอกแล้วว่า ญาญ่าบอกแล้ว บอกก่อนปิดฤดูกาลแล้วเฮ็ดคลิปไปพร้อมว่า เปิดวงมานี่น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะเป็นอีกคนหนึ่งเลย
ค่ะ
เป็นอีหลีพี่น้องคะคือ
เป็นอีก ที่ถูกจับตามองตอนนี้คือน้องสวยขึ้นมาก
แม่น ใช่ น้องสวยขึ้น
เอา อุ๋งอิ๋งสวยขึ้นแรง
สวยขึ้นสวยขึ้น
อา
แต่งเนื้อแต่งตัว Costume
ทันสมัย
Costume เขาดีขึ้น
อืม แม่นอีหลียายา
อย่างชุดที่ออกมาโพสต์ชุดสีม่วงนี่ก็สวยแม่ ชุดสีม่วงนี่ก็สวย
บ่สวยอีหลี ต้อง ยายสิว่า มองไปถึงฮอดช่างแต่งหน้า
แม่น ช่างแต่งหน้า ช่างผมช่างหน้า
อา
ทั้งหน้า
ทุก ทุกอย่างเลย
สวยขึ้นเบิดอีหลีพี่น้องคะนี่
อีกอย่างหนึ่งกับน้อง น้องเริ่มโตเต็มสาวอ่าเป็นสาวเนาะตอนนี้น้องสิบเจ็ด
แม่นค่ะ เป็นสาวแล้วสิบเจ็ด สิบเจ็ด เต็มสิเข้าสิบแปดอืมสิบเจ็ด
อา นั่นล่ะค่ะพี่น้อง
สิไปสิบแปดอืม
ค่ะ
นี่ล่ะก็เป็นสาวเต็มตัว นี่ล่ะ ต้อง ถึงต้อง ถึงบอกว่าโพสต์แต่ละโพสต์ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เป็น เป็นโพสต์ที่สร้างพลังบวก บางครั้งก็โพสต์
ค่ะ
โพสต์จน โพสต์จนผู้ใหญ่บางคนอาย
อา
ผู้ใหญ่บางคนอายเดะแม่
ค่ะ ถึงว่าน้องสิเจอ drama มาหลายหลาย
เพราะ อืม
บางเทื่อโพสต์แรงแรงนี่ อุ๋งอิ๋งสิบ่มีการว่าโพสต์ตอบโต้กลับที่แบบเป็นเป็นมุมลบนี่สิบ่มีเลยค่ะพี่น้อง
แม่นบ่ บ่ บ่เลย
ค่ะ นี่การเป็นศิลปินนี่อุ๋งอิ๋งเฮ็ดให้หลายคนเห็นเดะ
นี่
แล้วก็ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ยืนให้เป็นเนี่ยเห็นไหม ที่น้องโพสต์น่ะยาย่า
แม่น แค่ไม่ล้มก็พอนะนั่นล่ะ
อ่าแค่ไม่ล้มก็พอ อย่าอย่าถือว่าเราเด่น
เรา
เราดังแล้วเรา
แม่น
อ่า เป็นที่หนึ่งแล้วตอนนี้เออ
แม่น
เราเฮ็ดจั่งใดก็ได้เนี่ย น้องโพสต์เนี่ยบอก
ซึ่งซึ่ง ซึ่งน้องก็สามารถทำได้นะ แต่น้องไม่ทำถูกไหมคุณแม่ขา
อืมไม่ทำไง
ซึ่งน้องไม่ทำ น้องบอกว่า เนี่ยน้องเป็นแบบนี้แหละ น้องขอวางตัวน้องเป็นแบบนี้
อืม
เป็นแบบเดิมนี่แหละใครรู้จักหนูแบบไหนก็อยากให้รู้จักแบบนั้นแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อา
นั่นล่ะเขาเอิ้นการวางเนื้อวางตัวในการเป็นศิลปินพี่น้องขานี่
ค่ะ
น้องอุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่างที่ดีแล้วนี่ผู้ใหญ่บางคนไปคอมเมนต์น้องในทางเสียหายๆนี่ฟังไว้แหน่อืม
บ่มี ค่ะ บ่มีโต้กลับนะคะถึงว่านี่แหละค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ
พูดถึงการเป็นศิลปิน เนี่ย การที่วางตัวเนี่ยมันก็เป็นสำคัญเดะค่ะ เนี่ย เห็นบ่ อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างเด้อค่ะพี่น้องคะ
แม่น ค่ะนี่แหละค่ะเป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งที่ได้โพสต์เมื่อเช้าไม่ต้องยืนให้สูงไม่ต้องยืนให้เด่นขอแค่ยืนให้เป็นแล้วไม่ล้มก็พอเป็นคำคมจากน้องอุ๋งอิ๋งนะคะการวางเนื้อวางตัวในเป็นฐานะแม่นค่ะสำคัญในการเป็นศิลปศิลปินรวมถึงปุถุชนทั่วไปเหมือนเราด้วยการวางเนื้อวางตัวการเข้าสังคมเป็นสิ่งที่ดีเนาะการเคารพสิทธิส่วนบุคคลก็เป็นสิ่งที่ดี
อืม อืม สำคัญ ค่ะ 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 ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเคารพสิทธิส่วนบุคคลซึ่งกันและกันเนาะคุณแม่ขาอ่ะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า
ค่ะ